อ่าชี้มาลูกชี้ทำไงก่อน ขอแม่ก่อนลูกขอขอก่อนเว้ยเนี่ย ไอ้กูนี่ไม่ใจร้อนจังเลยวะ เอาไม่ไม่ไม่ชี้มาเร็ว ชี้ ขอขอมือก่อนขอ ชี้เร็วชี้ ชี้ ขอก่อน ขอ ขอเร็วขอเร็ว หนู หนูเอาไหม ขอขอก่อน ขอมือเร็วขอมือ อืมอืมอืม เดี๋ยวเอาไปกินอย่างเดียววันนี้ไม่มีอารมณ์ให้ละอือหือ อันนี้ อืมอืม นี่ อืม ชิ้นข้างบนนี่ นี่ นี่ เข้าใจนะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าเข้าค่ะอยู่นิ่งๆอืมงน นะ โอ้ขอมือแม่หน่อยลูกขอมือแม่ก่อนเดี๋ยวให้กินขอมือแม่ก่อน ขอมือก่อน โอ้ขอมือไม่ได้เลยอ่ะอ่ะ เดี๋ยว อ่ะ อีกชิ้นหนึ่งน้องคอเนาะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ ขอมือข้างนี้นะขอมือได้ไหมแม่ขอมือได้ปะ อืมขอมือหน่อยนะขอมือขอมือนะลูกนะ อืม อ่ะให้อีกชิ้นหนึ่ง อืม โอ้ยเก่งลูกเก่งเก่งเว้ย